สวัสดีค่ะพบกับ สี่สิบห้า คานะคะ วันนี้น้องม้ามีภารกิจพิเศษนะคะ ก็คือส่งมอบรถ Toyota Vigo Champ คันนี้ให้กับคุณลูกค้าจังหวัดระยองกันเลยนะคะ โดยที่เราทำเรื่องจัดไฟแนนซ์กันผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือทางเราเนี่ยส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงจังหวัดระยองกันเลยทีเดียว โดยที่ระหว่างทำเรื่องนะคะ ลองยื่นเอกสารคือฟรีค่าใช้จ่าย ฟรีเงินจองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของคนใหม่ของ Toyota Vigo Champ คันนี้กันนะคะ เดี๋ยวสักพักเราก็จะออกเดินทางไปจังหวัดระยองกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ ความประทับใจของคุณลูกค้า แล้วก็ได้พูดคุยกับเขานะคะ เดี๋ยวพบกันที่จังหวัดระยองนะคะ วันนี้เรามาส่งมอบรถกันที่จังหวัดระยองนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
ครับ
วันนี้เรามาส่งมอบรถกันแล้ว เราได้มาเจอหน้ากันครั้งแรกนะคะ
ครับ ครับครับครับ
ก่อนหน้านี้ก็คือเรายังไม่เคยเจอหน้ากันเลยถูกไหมพี่
ครับผม
อ่าหนูเอ่อคุณพี่
เจอเจอกันในโทรศัพท์เหรอครับ
อ่า
<laughs> ในเฟซ
ซื้อพี่อย่างจ้าบอก
ซื้อดาลมนะครับรอเอ่อรปภดาลมบุตรศรีน้อยครับเอ่อ
พี่ดาลมเนาะ โอเคค่ะคุณพี่ดาลมก็ติดต่อหนูมาจากช่องทางไหนพี่
เอ่อ
รู้จักหนูมาจากช่องทาง
เอ่อ ทางเอ่อเฟซบุ๊กเหรอครับ
เฟซบุ๊กใช่ไหมพี่
ครับครับผม
ทักมาคุยสอบถามแล้วก็หนูก็วิ่งมาหาพี่มาเก็บเอกสาร
ครับ ครับ
ถูกไหมพี่
อ่าถูกถูกครับ
แล้วหนูก็ส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์มาหาพี่ถึงนี่เลย
ครับถึงที่เลยครับอ่า
ถึงที่เลยแล้วระหว่าง
เสียสี่สิบห้าบาทเองครับ
อ่าระหว่างทำเรื่อง เรายื่นเอกสารกันเนี่ย มีเรียกเก็บเงินจองอะไรไหมพี่
เออไม่มีครับไม่มีอ่าไอ
ไม่มีเนาะแล้วระหว่างทำเรื่องเนี่ยใช้เวลากี่วันพี่
เนี่ยเนี่ย เออเวลาก็ไม่นานนะ
สองสามวันเนาะ
ครับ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 
เนาะแล้ววันนี้หนูมาส่งมอบรถให้พี่ถึงที่
อ่าถึงที่เลย
โดยที่พี่เสียเงินให้หนูแค่เท่าไหร่
สี่สิบห้าบาทครับอ่าสี่สิบห้าบาท
อ่าสี่สิบห้าบาทนะคะแล้วบริการเซ็นเอกสาร
ครับตามเบอร์เลยครับเนี่ยสี่สิบห้าบาทตามเบอร์เลย
อ่า เราเอกส่งเอกสารมา เราส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์มาเซ็นเอกสารถึงที่นะคะ แล้วก็มาส่งมอบรถให้ลูกค้าถึงที่ โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะ วันนี้คุณพี่ดาลมรับรถชำระแค่สี่สิบห้าบาท หนูอยากจะถามพี่นิดนึง ตอนแรกเลยที่เห็นคลิปเนี่ย เห็นคลิปที่หนูพูดกันเนี่ยเชื่อไหมว่าจะออกรถสี่สิบห้าบาทได้
<laughs> อ่า โอ้ไม่ไม่เชื่อหรอกครับก็เลยลองลองดู
อ่า จนวันนี้เชื่อหนูหรือยังพี่
<laughs> ครับครับเชื่อแล้วครับเชื่อแล้วโอ้
เชื่อแล้วเนาะโอเคค่ะแล้วประทับใจอะไรในการบริการของพวกหนูบ้างพี่
ครับ โอ้ประทับใจหลายอย่างครับไอ้ติดต่อปุ๊บปั๊บก็ทันใจเลย
อืม
<laughs> รวดเร็วทันใจ
เนาะ โอเค
เออไม่โกหกครับแน่นอนเออเออ
โอเคค่ะงั้นฝากพี่ดาลมเชิญชวนผู้อื่นให้หนูเนี่ย
อ๋อครับได้ครับได้ได้ได้เออ
เป็นภาษาบ้านเฮาเลยก็ได้จ้ะ
ครับได้ครับได้นะเพราะว่ามันมีป้ายบอกอยู่แล้วนะครับสี่สิบห้าบาทออกรถได้เนี่ยโอ้แน่นอนอีหลี
โอเคค่ะ เจ้าสันหนูขอเมียบ้านก็เด้อ
เออครับครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยด้วยครับเด้อ
สวัสดีค่ะ